จตุกกมาติกา 852 อาสวะสี่ คันธะสี่ โอคะสี่ โยคะสี่ อุปาทานสี่ ตัณหุปาทาสี่ อคติคมนะสี่ วิปริเยสะสี่ อนริยโวหารสี่ อนริยโวหารสี่แม้อีกในหนึ่ง ทุจริตสี่ ทุจริตสี่แม้อีกในหนึ่ง ภัยสี่ ภัยสี่แม้อีกในหนึ่ง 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 ทิฏฐิสี่ ปัญจกมาติกา 853 โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้า อุตถัมภาคิยสัญโยชน์ห้า มัจฉริยะห้า สังฆะห้า สันละห้า เจโตขีละห้า เจตโสวินิพันธะห้า นิวรณ์ห้า อนันตริยกรรมห้า ทิฏฐิห้า เวรห้า พยสนะห้า โทษแห่งความไม่อดทนห้า ภัยห้า ทิฏฐธรรมนิพพานวาทะห้า ชกมาติกา 854 วิวาทมูลหก ฉันทราคะเคหสิตธรรมหก วิโรธวัตถุหก ตัณหากายะหก อาคารวะหก ปริหานิยธรรมหก ปริหานิยธรรมหกแม้อีกในหนึ่ง โสมนัสสุปวิจารหก โทมนัสสุปวิจารหก อุเปกขูปวิจารหก เคหสิตโสมนัสหก เคหสิตโทมนัสหก เคหสิตอุเปกขาหก ทิฏฐิหก สัตตกมาติกา 855 อนุสัยเจ็ด ปริยุทธานะเจ็ด สัญโยชน์เจ็ด อสัทธรรมเจ็ด ทุจริตเจ็ด มานะเจ็ด ทิฏฐิเจ็ด อัฏฐกมาติกา 856 กิเลสวัตถุแปด กุสีตวัตถุแปด จิตตปฏิฆาตะในโลกธรรมแปด อนริยโวหาระแปด มิจฉตะแปด ปุริสโทสะแปด อสัญญีวาทะแปด เนวสัญญีนาสัญญีวาทะแปด นวกมาติกา 857 อาฆาตวัตถุ9 ปุริสมระ9 มานะ9 ตัณหามูลกะธรรม9 อิชิตะ9 มัญญิตะ9 ผันทิตะ9 ปปัญจิตะ9 สังคตะ9 ทสกมาติกา 858 กิเลสวัตถุ10 อาฆาตวัตถุ10 อกุศลกรรมบท10 สัญโยชน์10 มิจฉตะ10 มิจฉาทิฏฐิมีวัตถุ10 อันคตาหิกะทิฏฐิมีวัตถุ10 859 ตัณหาวิจริต18 อาศัยอายตนะภายใน ตัณหาวิจริต18 อาศัยอายตนะภายนอก ประมวลย่อเข้าเป็นอันเดียวกัน เป็นตัณหาวิจริต36 ตัณหาวิจริตเป็นอดีต36 ตัณหาวิจริตเป็นอนาคต36 ตัณหาวิจริตเป็นปัจจุบัน36 ประมวลย่อเข้าเป็นอันเดียวกัน เป็นตัณหาวิจริต108 ทิฏฐิ62 ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในไวยากรณะ ชื่อพรหมชาละ มาติกา จบ